ทั้งหมดมันแปดสิบห้าใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ครับ
แต่ฉันให้ไปเก้าสิบนะคะ
ขี้งกกันจังเลยนะครับแค่ห้าบาทไม่เห็นใจคนส่งอาหารอย่างผมบ้างเลยเหรอครับ
ห้าบาทมันก็เงินเหมือนกันค่ะ เราก็เห็นใจนะคะ แต่เห็นใจคนที่มีมารยาทเท่านั้นละค่ะ
Lovely Kids Thailand
โอ้ยจะบ้าตายตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยังไม่มีซักออเดอร์เลย โอ้ยแล้ววันนี้จะเอาที่ไหนกินล่ะเนี่ย อุ้ยร้อนก็ร้อนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
นี่เฟิร์น นี่ก็เที่ยงแล้ว ฝากฉันสั่งอาหารไหม ฉันจะสั่งมาส่งที่นี่
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันสั่งเองดีกว่า เธอสั่งเถอะ
โอเค งั้นฉันสั่งแล้วนะ
เออ ออม ว่าแต่เธอกินอะไรอ่ะ ฉันคิดไม่ออก
อ๋อ ฉันสั่งเป็นข้าวผัดกับต้มจืดน่ะ อยากซดอะไรร้อนๆให้มันโล่งๆน่ะ
อืม น่าสนใจ งั้นฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เออเอาน้ำตกหรือต้มยำดีนะ อืม เอาต้มยำดีกว่า
เฮ้ยออเดอร์มาแล้ว ฮะ ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวแปดสิบห้าบาท โอ้ยทำไมสั่งน้อยอย่างนี้เล่า โอ้ยก็ยังดีกว่าไม่มีออเดอร์แล้ววะ
ค่ะ อยู่หน้าบริษัทแล้วเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวลงไปรับค่ะ
ของเธอมาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
หืม นี่ขนาดฉันสั่งก่อนนะเนี่ยยังไม่มาเลย
ใจเย็นๆนะ งั้นฉันลงไปก่อนนะ
จ้ะ เฮ้ยช้าจริงๆ ช้าจังเลยเนี่ยหิวก็หิวเนี่ย
ทั้งหมดแปดสิบห้าบาทนะคะ
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เออ เดี๋ยวนะคะ
อะไรเหรอครับ
ทั้งหมดมันแปดสิบห้าใช่ไหมคะ
เออใช่ครับ
แต่ฉันให้ไปเก้าสิบนะคะ
โธ่คุณแค่ห้าบาทยังจะเอาอีกเหรอครับ
เออ
เอาค่ะ
อ๋อ
ห้าบาทมันก็เงินเหมือนกันค่ะ
ขี้งกกันจังเลยนะครับแค่ห้าบาทไม่เห็นใจคนส่งอาหารอย่างผมบ้างเลยเหรอครับ
เราก็เห็นใจนะคะ แต่เห็นใจคนที่มีมารยาทเท่านั้นละค่ะ ไปเอาเงินทอนมา
อืม
สวยสปากชาตินี้ก็ไม่มีแฟนหรอก
ฉันจะมีไม่มีมันก็เรื่องของฉัน
ออมใจเย็นๆอย่ามีเรื่องเลย
อ้าวนี่ห้าบาทจบนะครับ
ออมของเธอมาแล้วเหรอ
ยังไม่มาแต่ใกล้จะมาแล้วแหละ ฉันก็เลยออกมารอ
อืม
นี่ไงมาแล้ว ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เออพอดีผมไม่ได้เอาเงินทอนมา ขอเลขบัญชีลูกค้าได้ไหมครับ เดี๋ยวผมโอนเงินทอนให้
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องทอนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่คุณ
อะไรอีกล่ะ
ของผมแค่ห้าบาทคุณยังทวง ของเขาตั้งห้าสิบบาทคุณไม่ทวงบ้างล่ะคุณประสาทปะเนี่ย
ฉันปกติค่ะ
พวกเราจะมีน้ำใจกับคนที่ไม่เห็นแก่ตัวและรักในการบริการค่ะ ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแบบคุณ
นี่พวกคุณผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะหืม
ทำลายลูกค้า เดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปประจานเลย
ดีประจานไปเลยคนแบบนี้
ฝากไว้ก่อนเถอะลูกค้าขี้งก
ขอให้เจริญเจริญนะคะ เป็นห่วง
พอแล้วออม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand